ค่ะ มีอะไรอยากกล่าวไหมคะ อยากกล่าวขอโทษค่ะ
เดี๋ยวขอรอทางอัยการแล้วทางรอทางด้านนั้นดีกว่าไหม
เป็น9ข้อหาเหมือนเดิมใช่ไหม
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ตัวสำนวนเอามา
นี่ฮะครับ ครับ
สองแฟ้ม มีอะไรอยากกล่าวขอโทษครอบครัว
ตอนแรก
อย่าบังสิครับ ทำไมไม่ เตรียมกันไว้
เขาบังแล้ว
กลับที่เลยเข้าที่หน่อยค่ะ ซูมเอาครับซูมเอาครับ
ระวังหน่อยครับ ค้างไว้ก่อนนะครับแป๊บนึงนะครับ
มองกลางเลยค่ะมองกลางเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ พี่มุกเก็บได้นะ
น้องสื่อมวลชนครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวทางท่าน กิติพรแก้วทิพย์ท่านอธิบดีอัยการสำนักงานคดีอาญาและท่านโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดจะได้แถลงเกี่ยวกับการรับสำนวนคดีนี้ต่อพี่น้องสื่อมวลชนณโอกาสนี้ครับเดี๋ยวเรียนเชิญท่านโฆษกครับ
ครับ สวัสดีครับท่านพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ในวันนี้นะครับทางสำนักงานคดีอาญาได้รับมอบสำนวน นะครับจากท่านผู้กำกับ สน.พญาไทนะครับ ได้นำสำนวนกล่าวหาสิบตำรวจตรี นรวิทย์บัวดกนะครับ นะซึ่ง ทางพี่น้องสื่อมวลชนก็คงทราบแล้วล่ะนะครับว่าเป็นผู้ต้องหาในเรื่องของการ ขับรถ กระทำโดยประมาทนะครับเป็นเหตุให้หมอกระต่ายนะครับ หรือว่าแพทย์หญิงวราลักษณ์ถึงแก่ความตายนะครับ ในวันนี้พนักงานสอบสวนก็ได้นำสำนวนและก็ได้นำตัว สิบตำรวจตรีนรวิทย์มาส่งให้กับพนักงานอัยการนะครับ ในสำนวนการสอบสวนเนี่ยพนักงานสอบสวนได้ตั้งข้อหา กับสิบตำรวจตรีนรวิทย์ทั้งหมด9ข้อหา นะครับ ประกอบด้วยข้อหาขับรถโดยประมาทหรือหน้าหวาดเสียว ขนาดเกิดอันตรายแก่บุคคลหรือทรัพย์สินนะครับ และการกระทำนั้นเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายอันนี้เป็นข้อหาแรก ข้อหาที่2ก็คือนำรถที่ไม่ได้ติดแผ่นป้ายทะเบียนมาใช้ในทางเดินรถนะครับ ข้อหาที่3ขับรถไม่ชิดขอบทางด้านซ้าย ข้อหาที่4ขับรถโดยไม่ปฏิบัติตามเครื่องหมาย บนพื้นทางนะครับข้อหาที่5ฝ่าฝืนใช้รถที่ไม่ได้เสียภาษีประจำปี ข้อหาที่6นำรถไม่สมบูรณ์มาขับเพราะไม่ติดกระจกส่องหลัง ข้อหาที่7ใช้รถที่ยังไม่ได้จัดให้มีการประกันความเสียหายสำหรับผู้ประสบภัย ข้อหาที่8ขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยและความเดือดร้อนของผู้อื่น และข้อหาที่9ขับรถจักรยานยนต์เร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด นะครับ ก็จะมี ข้อกล่าวหาทั้งหมด9ข้อกล่าวหา นะครับ สำหรับ ในชั้นต่อไปหลังจากที่ สำนักงานคดีอาญาได้รับสำนวนพร้อมตัวผู้ต้องหาไว้แล้วนะครับ ผมก็จะมอบให้ท่าน ธวัชชัย อัตปนิชนะครับท่านอัยการพิเศษฝ่ายคดีอาญา3ท่านเป็นผู้พิจารณาดำเนินคดีในเรื่องนี้ โดยทางสำนักงานอัยการพิเศษฝ่ายคดีอาญา3เนี่ย ก็จะนัดหมาย ผู้ต้องหาให้มาฟังคำสั่งของพนักงานอัยการ นะครับ ซึ่ง พนักงานอัยการพิจารณาในเรื่องนี้ ไม่ช้าแล้วครับเนาะเราจะพิจารณาอย่างรอบคอบ แล้วก็ให้รวดเร็ว เห็นท่านจะกำหนดเมื่อไหร่นะ
กุมภาเนี่ย
ท่านกำหนดให้ ผู้ต้องหามาฟังคำสั่งนะครับ ในวันที่ 22 กุมภาพันธ์เวลา 9 นาฬิกา นะครับที่สำนักงานอัยการ นะ มีท่าน สื่อมวลชนมีอะไรจะสอบถามไหมครับ
เบื้องต้นคาดว่าจะมีการพิจารณาสำนวนทันวันที่ 22 ที่มีการเรียกมาแจ้งข้อหาทางคดีใช่ไหมครับ
ไม่ใช่มาฟังคำสั่งเลย มาฟังคำสั่งของพนักงานอัยการเลยว่าจะมีคำสั่งฟ้องหรือไม่ฟ้องหรือจะฟ้องข้อหาใดบ้างไม่ฟ้องข้อหาใดบ้าง นะครับ
12 วันนับจากนี้
วันที่ 22 เดือนนี้
ทันใช่ไหมครับ
10 กว่าวันครับ
ประมาณ 10 กว่าวัน 12 วัน ก็คงไม่ช้าไปเนาะ นะครับ
จากเหตุการณ์ทางข้อหาที่พนักงานสอบสวนมีการส่งมาตรงนี้มันครอบคลุมทุกความผิด
ครอบคลุมหรือไม่เดี๋ยวคงจะต้องมอบให้ท่านอัยการพิเศษฝ่ายท่านเป็นผู้พิจารณานะครับ นะก็เพิ่งได้รับสำนวนเดี๋ยวนี้ยังไม่ได้อ่าน ก็ขอเวลาให้ทาง พนักงานอัยการอ่านสำนวนสักนิดหนึ่ง นะครับ
มีไหมครับพี่น้องสื่อมวลชนมีอะไรคำถามเพิ่มเติมไหมครับ เดี๋ยวขออนุญาตเรียนเพิ่มเติมอย่างนี้นะครับ สำนวนคดีประเภทนี้เนี่ยนะครับต้องถือว่าพนักงานอัยการเราก็มีประสบการณ์มีความรู้ความเชี่ยวชาญนะครับ ในการที่จะตรวจพิจารณาให้เกิดความละเอียดถี่ถ้วนนี่ให้ความมั่นใจกับพี่น้องสื่อมวลชนและสังคมได้นะครับ สิ่งที่อยากจะเรียนให้พี่น้องทราบว่าทั้ง 9 ข้อหาที่พนักงานสอบสวนได้ตั้งข้อหากับผู้ต้องหาเนี่ยนะครับ ข้อหาหนักก็คือข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายเนี่ยก็คืออัตราโทษจำคุกไม่เกิน 10 ปี ปรับไม่เกิน 200,000 บาท ไอ้ประเด็นทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผิดข้อหาอะไรยังไงอย่างที่ท่านโฆษกได้เรียนสื่อมวลชนแล้วต้องรอให้ทางท่าน อัยการพิเศษฝ่ายท่านธวัชชัยหัตถปนิตและคณะทำงานเนี่ยได้พิจารณาสำนวนนี้ก่อนแต่จะรอบคอบรัดกุมและเป็นธรรมที่สุดและก็รวดเร็วที่สุดนะครับ เรียนเพิ่มเติมนิดนึงว่าอันนี้เป็นข้อกฎหมายนะครับอันนี้เป็นข้อกฎหมายเรายังไม่ก้าวล่วงว่าท่านธวัชชัยจะสั่งยังไงแต่เป็นข้อกฎหมายว่าในกรณีอัยการเราสั่งฟ้องนะครับ ญาติของคุณหมอกระต่ายไม่จำเป็นต้องไปจ้างทนายฟ้องคดี สามารถยื่น เรื่องราวให้กับคณะอัยการเราอัยการเราก็จะแจ้งไปนะครับว่ามีค่าเสียหายอะไรบ้างเราจะขอค่าเสียหายทางแพ่งให้ทั้งหมด ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 44/1 นะครับอันนี้ไม่ต้องไปจ้างทนายฟ้องค่าเสียหายเท่าไหร่อัยการเราจะขอดำเนินการฟ้องกับคดีอาญาได้เลยถ้ากรณีมีความเห็นสั่งฟ้องนะครับย้ำว่าตอนนี้ยังไม่ก้าวล่วงแต่เป็นข้อกฎหมายอยากจะเรียนให้พี่น้องสื่อมวลชนได้สื่อสารในเรื่องนี้ และสำคัญที่สุดในเรื่องนี้ถ้าพฤติกรรมร้ายแรงนะครับตามพรบจราจรทางบกปี 2522 มาตรา 162 เราก็จะมีคำขอให้เพิกถอนหรือพักใบอนุญาตมีทั้งเพิกถอนก็คือไม่ให้ใช้ใบอนุญาตขับรถอีกเลยหรืออาจจะเพิกพักใบอนุญาตอันนี้เป็นดุลพินิจของศาลแต่เราเห็นว่าพฤติการเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่อัยการเราจะพิจารณาด้วยเช่นกัน ก็เรียนให้ทราบทั้งหมดทั้งมวลรอฟังคำสั่งวันที่ 22 นะครับผมขออนุญาตเพิ่มเติมประมาณนี้ครับ
ท่านครับรบกวนสอบถามเป็นความรู้นิดหนึ่งครับโดยปกติทั่วไปเนี่ยผู้เสียหายจะทราบว่าเมื่อมีเหตุการณ์แบบนี้ต้องมีการฟ้องอาญาก่อนและแยกฟ้องแพ่งญาติเขาเข้าใจอยู่ในข้อเท็จจริงอัยการสามารถที่จะเอาความเสียหายทั้งหมดแนบไปกับขั้นตอนของอาญาได้เลยถูกต้องไหมครับ
คืออย่างนี้ฮะ กฎหมายเนี่ยมันแก้ไขเนาะ เราเรียกว่ามาตรา 44/1 นะครับเป็นการแจ้งสิทธิ์ของผู้เสียหายที่จะมีสิทธิ์ได้รับ ค่าชดเชยความเสียหายเนี่ยที่เกิดจากการกระทำความผิดทางอาญาเนี่ยนะครับให้มีสิทธิ์ยื่นคำร้อง เนาะในคดีอาญาได้เลยโดยไม่ต้องไปฟ้องเป็นคดีแพ่งใหม่ นะครับ แต่ว่าสิทธิตรงนี้เนี่ยก็คงจะเป็นสิทธิของผู้เสียหายเขาโดยเฉพาะ พนักงานอัยการไม่มีอำนาจที่จะไปก้าวล่วงที่จะไปยื่นแทนเขาได้ เว้นแต่ว่าเขามีความประสงค์ที่จะให้พนักงานอัยการเนี่ยมายื่นคำร้อง ให้ตัวผู้ต้องหาเนี่ยชดใช้ค่าเสียหายให้เขา ก็มายื่นคำร้องกับเรานะครับพนักงานอัยการจะดำเนินการตามกฎหมายให้ โดยไม่มีค่าใช้จ่าย แค่นั้นเอง
จะถามพนักงานสอบสวนนิดนึงครับ ว่าเจ้าของรถที่มีการถ่ายโอนมาเป็นทอดๆก่อนหน้านี้เนี่ยไม่มีความผิดด้วยใช่ไหมครับ ความผิดจะอยู่ตรงฝั่งผู้ต้องหาคนที่ก่อเหตุรถชนเท่านั้นใช่ไหม
เจ้าของรถ ไม่รู้ว่า
ขอคำถามอีกครั้งหนึ่งฮะ เมื่อกี้สื่อมวลชนถามว่าอะไรนะ
ว่าเจ้าของรถที่มีการถ่ายโอนมาเป็นทอดๆก่อนหน้านี้จะมีความผิดเกี่ยวกับคดีลักษณะนี้ด้วย
คือประเด็นที่ท่านถามต้องเรียนว่าทางอัยการเราเพิ่งได้รับสำนวนเวลานี้ยังไม่ได้ตรวจเลยตรงนี้อาจจะรบกวนถามท่านผู้กำกับนิดนึงนะครับว่าในทางการสอบสวนเนี่ยได้
พัวพันหรือเปล่า
มันมีข้อจริงแค่ไหนเพียงใดและผู้ต้องหาให้การรับปฏิเสธยังไงก็เรียนเชิญท่านผู้กำกับคุยกับผู้สื่อมวลชนนิดนึงตรงนี้ครับท่านครับ
ครับ ในส่วนของประเด็นการขายรถต่อกันมาเป็นทอดๆนะครับ ไล่ตั้งแต่กรรมสิทธิ์แรกนะครับที่คุณไพฑูรย์นะครับมีถิ่นที่อยู่ตามภูมิลำเนาเนี่ยอยู่ที่จังหวัดเชียงรายเนี่ยนะครับก็ได้มีการ แลกเปลี่ยนในต่อแรกนะครับต่อมาเนี่ยครับก็เป็นการ ลักษณะการซื้อขายโดยการใช้ชุดโอนลอยนะครับชุดโอนลอยซึ่ง ก็มีการซื้อขายถูกต้องนะครับจนกระทั่ง มาถึงมือของทางสิบตำรวจตรีนรวิทย์เนี่ยนะครับก็มีการซื้อขายถูกต้องจากร้านนะครับจำหน่ายรถจักรยานยนต์แห่งหนึ่งนะครับในย่านบึงกุ่มซึ่งเราได้ตรวจสอบนะครับทั้งเอกสารสัญญาซื้อขายนะครับชุดโอนลอยเนี่ยครับก็มีครบถ้วนนะครับ รวมถึงเราได้ตรวจสอบนะครับประเด็นนะครับว่ารถคันนี้เนี่ยนะเป็นรถที่เป็นของกลางในคดีหรือถูกโจรกรรมในคดีใดหรือไม่อย่างไรเนี่ยนะครับเราก็ได้ตรวจสอบไปยังศูนย์ป้องกัน <coughs> ศูนย์ปราบปรามโจรกรรมรถสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับแล้วก็กองทะเบียนประวัตินะครับเราก็ได้รับการตอบหนังสือกลับมาว่าในฐานข้อมูลในระบบเนี่ยนะครับไม่มีประเด็นนะครับในการแจ้งหายนะครับหรือเป็นคดีในแต่ละท้องที่อันนี้ก็ตรวจไม่พบนะครับทั้งสองประเด็นนะครับ
จะขอสอบถามทางอัยการนะคะว่าจะมีการขอให้ลงโทษสิบตำรวจตรีนรวิทย์เนี่ยลงโทษสถานหนักไหมคะเพราะว่าในฐานะที่ผู้ต้องหาเองก็เป็นผู้บังคับใช้กฎหมาย แต่ว่าทำผิดกฎหมายซะเองและผิดหลายข้อด้วย จะมีการขอให้ลงโทษสถานหนักไหมคะ
คือขอพิจารณาสำนวนก่อนได้ไหมครับเนาะเพราะว่าเราคงจะต้องอ่านสำนวนแล้วก็ดูพฤติการ ในคดีทั้งหมดซะก่อนถึงจะตอบได้ว่าสมควรที่จะลงโทษสถานหนักหรือไม่ นะครับถ้าถามตอนนี้
เร็ว
ยังไม่ได้อ่านมันจะเร็วเกินไป
เร็วเกินไป เร็วเกินไป
นะครับ
ครับ แต่เรียนเพิ่มเติมท่านโฆษกนิดนึงนะครับ ที่ท่านบอกว่ามันเร็วเกินไปที่เราจะตอบเพราะเรายังไม่ได้อ่านสำนวนคณะทำงานของท่านธวัชชัยผู้รับผิดชอบท่านก็เพิ่งได้รับสำนวนพร้อมกับทางโฆษกที่มาแถลงเนี่ยนะครับ แต่เรียนอย่างนี้ครับว่าในทางปฏิบัติของพนักงานอัยการเราเนี่ยในทุกมิติเราจะดูหมด อย่างเช่น อย่างที่ผมเรียนไปตอนต้นว่าถ้าสมมุติเราฟ้อง เราก็จะแจ้งให้กับ ญาติคนตายมาพ่อแม่คนตายมายื่นรับค่าเสียหาย 44/1 ไม่ต้องจ้างทนายฟ้องใหม่ อันนี้เป็นประเด็นที่เราจะทำ เพิกถอนหรือพักใบอนุญาตหรือไม่เราก็จะเป็นประเด็นเราจะพิจารณารวมทั้งรถที่ใช้ประกอบเหตุอยู่ในข่ายจะขอริบหรือไม่เพราะถ้าหากใช้รถในทางที่น่าหวาดเสียวมีแนวปฏิบัติที่ริบได้ริบไม่ได้ไงเราก็จะดูทุกมิติ เพราะฉะนั้นในทุกมิติในทางการบังคับใช้กฎหมาย โดยเฉพาะคดีนี้เป็นคดีที่พี่น้องสื่อมวลชนให้ความสนใจประชาชนให้ความสนใจ เราจะดูทุกมิติครับ อยากให้ท่านธวัชชัยพบกับสื่อมวลชนพูดกับพี่น้องสื่อมวลชนนิดหนึ่งว่าแนวทางทำงานต่อจากนี้หลังจากรับสำนวนแล้วจะดำเนินการอย่างไรนะครับเชิญเลยครับ
ครับ เนื่องจากคดีนี้นะครับเป็นคดี ที่ประชาชนให้ความสนใจนะครับเราก็ถือว่าเป็นคดีสำคัญคดีหนึ่งนะครับ ก็ ท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะครับไม่ต้องห่วงนะครับทาง เราจะพิจารณาสำนวนด้วยความรอบคอบละเอียดนะครับ หากข้อเท็จจริงในสำนวนถ้าท่านดูแล้วนะครับมีความละเอียดครบถ้วนครอบคลุมทุกข้อหาที่ทางพนักงานสอบสวน ได้ตั้งมานะครับทางเรามั่นใจว่า สั่งคดีได้ทันภายในวันที่ 22 วันที่ศาลสั่งอย่างแน่นอนครับส่วนประเด็นต่างๆนี้จะ ขออนุญาตขอดูสำนวนก่อนนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ
โอเคนะครับน่าจะครบถ้วนนะครับพี่น้องสื่อมวลชนครับขอบคุณทุกท่านนะครับขอยุติการแถลงข่าวเพียงเท่านี้นะครับ
ขอบคุณนะผมกลับนะ ขอบคุณนะครับ
เดี๋ยววันหลังเรากินปิ้งย่างนะ ที่เรา
สิทธิ์สู้คดีไหมครับ
มี
โอ้มี
ตามปกติ
ทุกอย่าง
ทนายมาสู้คดีได้ตาม
ตามปกติ นะครับตามปกติ
แล้วคดีนี้เนี่ยมันเป็นคดีที่มีอัตราโทษจำคุก ถ้าหากว่าในชั้นศาลเขาปฏิเสธเนี่ยแล้วเขาไม่มีทนายศาลก็ต้องตั้งทนายให้ นะครับยังไงก็แล้วแต่เขามีสิทธิ์ที่จะมีทนายอยู่แล้ว เนาะอันนั้นก็ ค่อยว่ากัน ทีละขั้นทีละตอนนะครับ
โอเคครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้เดี๋ยวเก็บไว้หนึ่งใบนะฮะก่อนวันนัดก็โทรมาสอบถามอันนี้เบอร์สำนักงานนะครับก็คือโทรมา ว่า มีชื่อผู้ต้องหาชื่อนี้นะฮะมีนัดวันนี้แล้วก็อัยการจะมีคำสั่งยังไงก็โทรมาสอบถามเบื้องต้นครับประมาณ2 วันก่อนวันนัดนะครับแล้วก็ วันนั้นก็ถ้านัดฟ้องวันที่22ก็มาที่นี่นะครับ อันนี้เดี๋ยวเซ็นรับ
คุณรวิทย์จะพูดในครั้งสุดท้ายก่อนไหมครับ